จะไปวิเคราะห์วิแคะอะไรว่าคนนั้นมีส่วนกระทำหรือไม่ส่วนกระทำ เวลาขึ้นไปบนศาลเขาต้องดูหลักฐานข้อมูล จากนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไม่ว่าภาคสี่หรือส่วนกลาง เขาก็สืบจากหลักฐานเท่าที่เจอ เจอเส้นผม การตรวจสอบเรื่องช้อนเรื่องซองมาม่าเรื่องขวดน้ำ เรื่องตัวหนอนเส้นผมที่โดนตัด กางเกงรองเท้า ว่ามีคราบ ดี เอ็น เอ ของใครหรือเปล่า นะแต่จะไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นว่า มันไปเจอ ดี เอ็น เอ ของใคร เจอไม่เจอทุกท่านลองคิดดูว่า เจ้าหน้าที่มั่นใจขนาดไหนถึงจะไปตรวจรถของเขา แล้วก็ไปเจอเส้นผมที่โดนตัด เส้นผมที่โดนตัดเขามั่นใจหรือไม่มั่นใจท่านลองคิดดูสิว่า เขาเอาเส้นผมที่เจออยู่บนภูเหล็กไฟ ดูนะว่าเขากำลังจะเชื่อมต่ออะไร เขาเอาเส้นผมที่โดนตัดสามสิบหกเส้น กับเส้นผมที่เจออยู่บนรถไปเชื่อมต่อกันว่ามันคือเส้นผมเส้นเดียวกันไหม ถ้ามันเป็นเส้นผมเส้นเดียวกัน ไม่ต้องไม่ต้องอธิบายแบบควายๆอธิบายแบบคนฉลาดคือ เส้นผมที่โดนตัดสามสิบหกเส้นกับเส้นผมที่โดนตัดอยู่บนรถมันคือเส้นเดียวกันดังนั้น มึงมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับน้องชมพู่ เครื่องซินโครตรอนเลยเป็นคำตอบ ให้เห็นชัดเจนว่า เส้นผมที่โดนตัด บนภูเหล็กไฟกับเส้นผมที่เจอมันอยู่ในช่วงเวลาเพราะมันแยกแยะ สสารข้อมูลว่าเส้นผมนั้นเป็นเส้นผมเส้นเดียวกันแล้วมันมีอะไรบ้างที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ ผมถึงบอกได้ไงว่าพ่อพระเอกเจอเครื่องเครื่องซินโครตรอนมันก็เวอร์แดกแล้ว เออ ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาต้องการล้านเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการล้านเปอร์เซ็นต์จะปฏิเสธกี่ครั้งกี่รอบก็ไม่ได้ คุณคุณจะมาเถียงผมคุณอย่ามาเถียงผมไม่เสียเวลาเลย คุณต้องไปเถียงเถียงเครื่องซินโครตรอนราคาสี่ร้อยกว่าล้านบาท ที่โลกเขายอมรับกัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับมึงบอกไอ้พวกหามาว่าเฮ้ยเขาบ่สามารถขึ้นไปดวงดาวอังคารได้ดอกครับ ยานอวกาศเขาสามารถขึ้นไปเหยียบบนดาวอังคารได้แล้ว ไม่สามารถที่จะออกมาโกหกตอแหลกันได้แล้ว แม้แต่ดาวอังคารเขายังไปเหยียบได้แล้ว เครื่องซินโครตรอนที่สามารถตรวจสอบ เส้นผมได้ ชาวโลกเขายอมรับ เปิดกะโหลกออกจากกะลาเน่าๆแล้วยอมรับความจริงซะว่า เขารู้แล้วว่าน้องโดนทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้แซนจะพามารวบรวมเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เรื่องเส้นผมสามสิบหกเส้นนะคะ ที่บักเถียงนามันยังไม่ยอมจบนะ มันยังจะหาคอนเทนต์หลอกลวงกับ เอฟ ซี ของมันอยู่นะคะ นะ ก็เส้นผมสามสิบหกเส้นมันบอกว่า พ่อพระเอกเจอเครื่องซิงโครตรอนนะ มันจะต้องเหวอแดกแล้วประมาณนี้นะคะ แซนมีคลิปของทีมทนายธรรมรังสีที่แถลงไว้ตอนช่วงต้นๆนะ ช่วงที่เริ่มแรกยังไม่มีการมีปัญหาในเรื่องแถลงหน้าศาลนะ คือเป็นที่ไปที่มาของผมสามสิบหกเส้นที่โดนตัดนะ เพราะว่านอกโซเชียลนอกศาลหรือในโซเชียลมันจะ พูดกันเยอะมากเรื่องผมสามสิบหกเส้นนี้ใครเป็นคนตัดคนร้ายเป็นคนตัดตัดไปเพื่อทำไสยศาสตร์โน่นนี่นั่นนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะจากการที่หนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากที่วันเกิดเหตุของน้องแล้วมีเจ้าหน้าที่ผอถอมาตรวจที่บ้านรถลุงนั่นคือใช้ระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะคะมันคือนานมากพอสมควรนะคะมันไม่ได้ว่ารีบด่วนประมาณ สองสาม วันหรืออาทิตย์หนึ่งรีบมาตรวจนับตรวจหลักฐานผอถอลงมาไม่ใช่นะคะเป็นหนึ่งเดือนคือมันผิดปกติมากแล้วไปเจอเส้นผมที่ในรถของลุงเป็นสาเหตุที่บักเถียงนาเอามาพูดอยู่นี้ว่า เส้นผมที่เจอบนรถลุงมันมาจากไหนมึงต้องตอบให้ได้นะฮะมึงอ่ะเขาเอาเส้นผมนั้นเข้าเครื่องซิงโครตรอนซิงโครตรอนนี่สี่ร้อยกว่าล้านบาทมึงจะเถียงกับเครื่องซิงโครตรอนเหรออ่ามึงจะสู้กับเครื่องซิงโครตรอนเหรอความจริงก็คือความจริงประมาณนี้เดี๋ยวเราไปฟังนะผมสามสิบหกเส้นมันมาจากไหน
อยากได้คำตอบด้วยว่า ในศพนั้นมี ดี เอ็น เอ ของจำเลยผมไหม จำเลยผมคือจำเลยทั้งสอง ก็ไม่ได้รับการ ได้รับคำตอบจากศพเองว่า ในร่างของศพนั้นไม่พบ ดี เอ็น เอ ของ ลุงพลและป้าแตน ก็เป็นคำตอบที่เราได้จากศพเองนะครับ เป็นแนวถามค้านของทนายจำเลยที่ที่ที่ตั้งคำถามไว้ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้สบายใจว่าเราได้ทำหน้าที่ขยายข้อเท็จจริง
ความจริงประเด็นเรื่องผู้พยายามเชี่ยวชาญและนิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์นะในคดีเรามุ่งประเด็นอยู่สามประเด็น หนึ่งมีคนทำให้น้องตายหรือไม่นะนี่ประเด็นหนึ่ง สองหรือว่าน้องเสียชีวิตเอง สามมีการเคลื่อนย้ายศพหรือไม่สามประเด็นนะครับ แนวคำถามของทนายก็จะเน้นไปสามแนวนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นของคดีโดยตรง นะครับ ซึ่งกลุ่มหมอที่จะมาเบิกความต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับประเด็นเหล่านี้นะฮะ ในส่วนของพยานโจทก์ก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของ
นายแพทย์ ผู้ชันสูตรพลิกศพ คุณหมอทั้งสองท่านจากโรงพยาบาลลงหลวงแล้วก็ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ในความเห็นของคุณหมอวันนี้ ก็เป็นประโยชน์ ฝ่ายเราด้วย ในความเป็น ในความเป็นวิทยาศาสตร์ ชันสูตรพลิกศพ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็คือว่า แผลชันสูตรพลิกศพนั้นน่ะ ไม่พบ การกระทำที่ จะบ่งบอกว่า ฆาตกรรม เป็น แผลขีดข่วนที่เกิดขึ้น ก่อนการเสียชีวิต แล้วก็ไม่พบคราบอสุจิในร่างของน้อง นอกจากนี้ยัง ยังมีการ ตัด เส้นผมออกจากศพไปเพื่อการพิสูจน์บางอย่าง ตั้งแต่ชั้นต้นที่ศพมาถึงโรงพยาบาล แล้วก็ต่อไปก็เป็นไปได้ว่า ในจุดที่พบศพภาวะที่น้อง อากาศร้อนและอยู่ในป่าเช่นนั้นก็เป็นไปได้ว่าน้องขาดลมหายใจเพราะ ภาวะฮีทสโตรกหรือภาวะขาดน้ำ เราก็ได้ทำหน้าที่ขยายข้อเท็จจริงใน ความเห็นของคุณหมอที่ชันสูตรให้มากขึ้น
เจ้าหน้าที่จะหาหลักฐานกี่อย่าง ส่งกี่ชิ้น ที่มันมีน้ำหนักน้ำหนักเข้าสู่สำนวนนะบักเถียงนาจำให้มึงรู้ไว้ด้วย จะกี่ชิ้นก็แล้วแต่ถ้ามันโยงหาตัวคนทำน้องไม่ได้ มันจะร้อยชิ้นพันชิ้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เครื่องซิงโครตรอนจะตรวจละเอียดขนาดไหนแต่ให้จำมึงไว้มันจะราคาสี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านแปดร้อยล้านพันล้านนะ มันจะตรวจละเอียดดีขนาดไหนแต่มันก็จะไม่ตรวจได้สำหรับ ดี เอ็น เอ ของคนเราบอกให้มึงรู้ด้วยคือเครื่องซิงโครตรอนตรวจได้ละเอียดจริงนะแต่ถ้าเส้นผมนั้น นะมันไม่มีรากผม นะมันเป็นเส้นผมเดี่ยวๆ ก็แค่รู้ได้ว่าเส้นผมนั้นมันเป็นเส้นผมประเภทไหน เป็นหญิงเป็นชายมีความละเอียดละอ่อนมีอะไรนั่นแหละละเอียดตัวละเอียดของเส้นซิงโครตรอนนะ แต่ไม่สามารถที่จะรู้และ แสดงถึงอัตลักษณ์ของคนได้นะถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ ผมที่ไปเจอนะที่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ได้มามันไม่มีรากโว้ยเจ้าหน้าที่พูดมาเป็นปีสองปีแล้วนะ มีหลักฐานหนักแน่นมีหลักฐานแน่นหนาเราไม่เอาแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอเราเอาล้านเปอร์เซ็นต์ต่อให้สิบล้านเปอร์เซ็นต์หรือกี่ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์น่ะนะถ้าผมไม่มีรากมันก็ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยนะจะให้ลุงไปเถียงกับเครื่องซิงโครตรอนเหรอทำไมจะต้องให้ลุงไปเถียงกับเรื่องเครื่องซิงโครตรอนล่ะอะในเมื่อลุงไม่ได้ทำแล้วเส้นผมอันนั้นก็ไม่รู้นะว่าเป็นเส้นผมของใครแล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นผมที่ไปอยู่ในรถลุงอ่ะเอ้ยงงไหมมันไปอยู่ในรถลุงได้ยังไงนะมึงฟังหรือยังที่ทนายแถลงออกมาน่ะทนายแถลงออกมาในคลิปนี้ คือมันเป็นวันที่พูดถึง การชันสูตรของศพน้อง แล้วมีนายแพทย์ สองโรงพยาบาลนะคือโรงพยาบาลดงหลวง แล้วโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่อุบลนะ ทนายบอกว่าผมที่โดนตัด คือโดนตัดตั้งแต่ขั้นต้น เป็นเอาไว้เป็นหลักฐาน ก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะ ตัดขั้นต้นก็คือโรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาลดงหลวงเป็นคนตัดนะฮะ นะนั่นหมายถึงว่า ไม่มีคนอื่นตัด มันคือ โรงพยาบาลตัดแล้วเป็นหมอชันสูตรศพเป็นคนตัด นะ นั่นหมายถึงลุงไม่ได้ตัดเพราะลุงไม่ได้ทำน้องลุงไม่ได้ตัดนะ แล้วแปลกใจอยู่ว่าผม ที่หมอตัดนั่นน่ะมันไปอยู่ในรถลุงได้ยังไงนะทั้งที่รถลุงโดนค้นโดยไม่มีหมายค้นนะฮะคือมันไม่เหมาะสมเลยที่ หลักฐานเส้นผมในรถของลุงคือมันมันไม่มีน้ำหนักเพราะว่ามันได้ตรวจค้นโดยไม่มีหมายค้น มันเป็นหลักฐานที่ ได้มาโดยไม่ชอบธรรม แต่บักเถียงนาทำไมมันถึงได้มั่นใจนักหนานะมันบอกมี ดี เอ็น เอ นะแต่มันไม่เจาะลึก ดี เอ็น เอ ของใคร ฟังจากทนายท่านพูด ร่างน้องไม่มี ดี เอ็น เอ คนอื่นไม่โดนข่มขืนไม่มีคราบอสุจิเยื่อพรหมจารีไม่ขาดนะ แล้วมึงจะให้เขายอมรับอะไรนะในเมื่อผลชันสูตรศพนะฮะ น้องไม่ได้โดนทำอะไรเลย